สวัสดีค่ะ มีรถ SUV กว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า airbag abs กุญแจรีโมทนะคะ กล้องส่องถอยนะคะ รถสวยกว้างขวางนั่งสบายน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ สภาพดีมากค่ะ เนี่ยตอนหลังด้วยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะ ขับดีพร้อมใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยกว้างขวางนั่งสบายนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูค่ะ คันนี้ใช้เงินออกรถ สองหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยเบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ รถสีดำภายในสีดำติดฟิล์มสีดำนะคะ ดูดีมากๆเลยค่ะ กว้างนั่งสบายแอร์เย็นขับดีพร้อมใช้ค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ รถครอบครัวกว้างขวางนั่งสบายขนของได้เยอะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ใช้งานออกรถ สองหมื่น บาทค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ